เห็นนะซูและทีมงานกาเนาะ
ครับครับเอาไปเอาอะไรครับเดี๋ยวสัก ครึ่งชั่วโมงเขาไปเอาครับ ครับครับครับ
พอ อันแรกก็ต้องใส่น้ำตาลก่อนนะ ถ้าใส่ลำจะ คนยาก
อ๋อ
เอาน้ำตาลใส่มันผลให้มัน ผสมกันก่อน อันนี้ก็คือน้ำตาล ภาษาชาวบ้านนะน้ำตาลน้อย
นี่มีด น้ำตาลนี่ยัง
น้ำตาลสีลำน้ำตาลโอทึงนะ นี่ครับเป็นน้ำตาล
ซื้อจากไหนครับ ทั่วไป
ตามห้างโคโลตัสแมคโครอะไรมีหมดตามไม่รู้เซเว่นมีไหมนะ
ไล่ทิพย์
น่าจะมีทั่วไปเหรอครับ
อ๋อน้ำตาลทรายแดง
นี่ก็เรียกอะไรนะน้ำตาลทรายแดง
อือฮึ
ครับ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 
น้ำตาลน้อยแต่ไม่ใช่น้ำตาลเม็ดนะ
ใส่สองถุงเลยป่ะครับอาป๊อก
ฮะ
ใส่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ1 กิโล อันนี้น้ำประมาณ30 ลิตรที่เรา ในถังเนี่ย30 ลิตร
อุ้ย
ได้ ใช่ แล้วก็เอามือล้วงคนพวกบี้ให้มันผสมคนมันเข้ากันนะ อันนี้สูตรทำน้ำตาลไอ้ทำน้ำมะพร้าวเทียม ของอาจารย์ธงชนะ
น้ำมะพร้าวเทียม
น้ำมะพร้าวเทียม
เพื่อเอาไปกระตุ้น
กระตุ้นหัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำหมักปลา
ปลา อ๋อ
ที่เราหมักแล้วเนี่ย
สูตรจากไหนเนี่ยครับ
สูตรของอาจารย์ธงชนะพรหมิ
ของญาติธรรมเรานี่เนาะ
ปรมาจารย์ผักเราเนี่ย ที่
ที่วังน้ำเขียวก็ใช้สูตรนี้ป่ะ
ผมก็จะสูตรนี้ แต่บางคนบางป้าแกก็ไม่ใช้แต่ว่าผมใช้สูตรนี้สูตรฉีดพ่นกับไปเจ๊งแต่ก่อนทำผักต้นนะ
อ๋อนะอ๋อผักต้นหอมอ๋อ
เวลาฉีดอาทิตย์ละ3 ครั้งอย่างต่ำให้มันได้
ครับครับ เพื่อ
บำรุงการเจริญเติบโตพืช
เน้นที่ใบ
เน้นที่บำรุงการเจริญเติบโต
อ๋อ แต่
พืชที่กินใบเบือกผักอ่ะ
แต่ถ้าเป็นดอกอ่ะ
ครับอันนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งเพราะว่าน้ำหมักปลามันจะมีน้ำหมักปลามันจะมีหินสับปะรดใช่ไหม
ครับครับ
สับปะรดมันจะมีโพแทสเซียม
อ๋อ
โพแทสเซียมก็จะช่วย
ปลานี้เราก็ไปเอามาจากร้านที่เขาทำปลาในตลาดที่หัวเขาทิ้งอะไรเงี้ย
พวกแคน ครับ อันนี้ผมที่ผมทำมาคือการกำจัดขยะ ที่พวกแร่ปลาเนี่ยเขาทิ้ง
อ๋อ
เพราะมันเหม็นมากเขาหาที่ทิ้งยาก
ครับ
เราก็ไปติดต่อขอเข้ามาแล้วก็มาหมักตอนนั้นเราก็หมักไปเป็นประมาณ30 ถังอ่ะ
อ๋อหมักทิ้งไว้2-3 เดือน
มันเยอะมากเลยมาที่รถปิกอัพมาหมักทิ้งไว้
คนให้มันละลายหมดเลยใช่ไหมครับน้ำตาล
ประมาณส่วนมากให้มันมากที่สุดถ้าไม่เป็นไรถ้ามันนิดๆหน่อยๆพอมันโอเค ทีนี้ก็เอาลำใส่ไปลำ1 กิโล
ลำอ่อน
ลำอ่อนครับลำอ่อนตามร้าน
ตัวนี้
ขายพวกอาหารสัตว์นี่แหละมี
คือ1 กิโล
อัน1 กิโลคือ
ครับ เพื่อให้เป็นอาหารของน้ำตาลเหรอ
คือมาแต่ก่อนน่ะปกติ การที่จะกระตุ้นจุลินทรีย์ที่เป็นน้ำอย่างเงี้ยให้มันมีการ ถ้าสูตรของอาจารย์ธงนะครับ แต่บอกนั้นจุลินทรีย์ที่เราหมักไว้ประมาณปี2 ปี 3 ปีเนี่ยมันจะนอนเข้าสปอร์
ครับ ครับ ครับ
เหมือนทหารที่หลับ
อ่า
ถ้าเราไปใช้โดยตรงมันกว่ามันจะตื่นกว่ามันจะไปกิริยาช้า
ออมชา
อันนี้สูตรกระตุ้นให้มันตื่น
ลำนี้เพื่อเอาใส่เพื่อ
ล่อตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ก็จะมากินน้ำตาลกระลำเนี่ยสองอย่างที่มันจะเป็น
อ๋อให้น้ำตาลเนี่ยมันเกาะในลำ
สองอย่างเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นจุลินทรีย์ตัวเกือบทุกอย่างลำอ่อนเนี่ยอย่างเจ้าปวกก็ต้องใช้ลำ
อ๋อเป็นอาหารเป็นแป้งให้เขา
แต่ว่าอาหารจุลินทรีย์ชนิดนี้อาหารที่เราหมักด้วยน้ำตาลก็จะกินน้ำตาลก็กระลำ
ครับ
เหมือนตอนเราหมักใช่ไหมถ้าหมักปลา ก็จะมีโมลาด โมลาดก็คือกากน้ำตาล
ครับ
บวกกับ ลำอ่อน บวกกับ ของจานทงนาก็มีสับปะรด3 อย่าง
สับปะรดเนี่ยเพื่อ
เพื่อไปช่วยย่อยพวกแคลเซียมพวกกระดูกขอ
อ๋อ
งปลาพอหลังจากนี้เสร็จเนี่ยมันจะเป็นน้ำอย่างนี้เลย
ครับ ครับอ๋อเดี๋ยวพอกรองมาแล้ว
อันนี้มันเป็นมันตักมาก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
มันจะเป็นน้ำดำๆ อันนี้ผมหมักไว้ประมาณ2 ปีแล้วนะพอปีที่3แล้ว
ว้าวโอ้โหต้องรอ2 ปี
คือหัวเชื้อน้ำ
นี่ปริมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้น่าจะประมาณไอ้ตัวนี้ก็ประมาณสัก4 เกือบ 5 ลิตรป่ะถึงไหม
นี่ประมาณนั้นแหละครับ
น้ำขวดน้ำขวดแบบเนี้ย
เอาเล่นเอาใส่นี่เราต้องใส่1 ลิตร
เขาใส่สักลิตรเดียวประหยัดนะ แต่อาจารย์
1 ลิตรก็แบ่ง1 ใน 5
ถ้าตอนนี้น่าจะเอาไปผสมก็เอาไปฉีดพ่นไปก่อนอย่างนี้ แล้วก็ลองมาเทียบก็ได้ตอนนี้มันเป็นแล้วอันนี้หมักไว้7 วัน
ครับ
อย่าเพิ่งใส่นะ
ครับ
อ้าว
ให้เชื้อให้ตัวนี้มันหมักไว้สัก 7 วันก่อนสัก7
คือหมักตอนนี้ก่อน
อ๋อ
วันแล้วก็เติมนี้เข้าไปแล้วก็อีก7
แล้ว
วันก็เอาไปใช้งานนะ
อ๋อเอามาจากนี่1 ลิตร
1 ลิตร
ก็1 ใน 5ของอันนี้ อ๋อครับครับ
ประมาณ
ครับครับ
คือตอนนี้ผสมกันแล้วให้เชื้อจุลินทรีย์ปกติมันจุลินทรีย์นี้ไอ้พวกในอากาศอะไรอยู่แล้ว
ครับ
มันก็จะเกิดการสังเคราะห์เป็นน้ำที่สมบูรณ์สัก 7วัน
อันนี้เราต้องไม่ให้โดนแดด
ให้นั่นแหละ
ครับ
จุลินทรีย์ชนิดนี้เป็นจุลินทรีย์แบบ
ตัวนี้เวลาเก็บก็ต้องในร่มอ๋อแล้วก็เวลาฉีด
ในร่มครับ แล้วฉีดก็ถังหนึ่งสะพายก็สัก2
ใส่ผัก
ช้อน
ใส่ผักก็ต้องฉีดจนเย็นๆครับครับครับ
อันเย็นครับ อันนี้คือสูตรของอาจารย์ดวงให้แนะนำให้ฉีดตอน
วันเว้นวัน โดยเฉลี่ย
ก็ลงวัน คือจริงๆอย่างต่ำแกบอกนี้อาทิตย์ละ3 ครั้ง
หนึ่งถังที่ขึ้นหลัง
1 ถังที่สะพายเป้เนี่ยนะ
แล้วก็เอาอันนี้2 ช้อนกินข้าวเลยเนาะ2 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนเหมือนจุลินทรีย์ทั่วไปที่เราเคยใช้นั่นแหละสูตรประมาณ แต่นี้ มันจะเป็นกากหน่อยก่อนจะเอาไปฉีดถ้าอย่างนี้นะ
กอง
กองนิดนึงกองแบบตะข่ายลง
ครับ
เนี่ยแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้7 วัน
โอเค
มันก็จะเกิดเป็นพรุ่งนี้เรามาเปิดดูมันก็จะเป็นฝ้าขาวๆ หมุน
ครับ
หลังจากนั้น7 วันก็เติมนี้1 ลิตรอย่างนั้นแหละ
ครับ
ทีนี้ผมแนะนำให้ทำประมาณนี้แหละ อย่าไปทำเยอะแล้วมันใช้ไม่ทันมันจะกินอาหารหมดแล้วมันจะเน่า
อ๋อ
ทำใช้หมุนเวียนยังไม่มากนะ
ครับ ตรงนี้เอาไว้ใต้โต๊ะ หมุนฝาให้แน่นหน่อยนะเดี๋ยวหมาวิ่งชนกา ไว้ในนั้นละไอ้ข้างใน หมามันดื้อมัน
แต่แนะนำให้น้าถ้ามีโอกาสลองทำใส่ถังเขียวๆเนี่ยหมักไว้แล้วไม่เสียหายเราได้มาใช้ได้
ครับ นะห มักข้าวปลานะหมักปลาเนาะ
หมักน้ำหมักปลา
หมักปลาหมักปลาเนี่ยหมักปลาเนี่ยเราน้ำตาล
มันมีน้ำหมักปลา น้ำตาลโมกากน้ำตาลหรือโมลาด
กากน้ำตาล ครึ่งไอ้หนึ่งส่วน
ไม่ใช่ ถ้าถังเนี่ย
ครับครับ
น้าแบ่งเป็น3 ส่วนนะ
ครับครับครับอ่า
แล้วก็ใส่ปลาเข้าไปสมมติได้ปลามาสักถัง2 ถังใช่ไหม
ครับ
ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้กากน้ำตาล คลุก ให้มันคลุกคลิกเหมือนเราทำ
ครับครับครับ
ให้พอมันท่วม
ให้ได้ประมาณ1 ใน 3
1 ใน 3ของถัง
แล้วก็อันที่สองก็คือมะพร้าว
แล้วก็หมัก
สับปะรด
สับปะร
ครับเป็นหนึ่งส่วน
ดสัก 1 ถุงเนี่ยไม่ได้
ครับ
ประมาณสัก5 กิโลเงี้ย สับ
อ่ะ
สับสับสับให้มัน
สับให้ย่อยนิดนึง
แล้วก็ใส่กากไอ้ลำอ่อนสัก5 กิโล
อ๋อลำต้องมีลำบอน5 กิโลครับครับ
คนให้เข้ากัน
ครับครับ
แล้วก็หมักทิ้งไว้
แล้วน้ำนี่ก็ตั้งแต่คลุกคลิกกันนะ
คลุกคลิกนั่นคือกากน้ำตาลกับเนี่ยคือ
แค่นั้นพอ
ไอ้กากน้ำตาล มันถึงเอาถัง กาเขียนบอกว่าถัง3 ถังไอ้ถังแบ่งเป็น3 ส่วนนะ
ถังสีน้ำเงินนี่เนาะ
ไอ้ถังเขียวๆเนี่ยอะไรก็ได้เป็นถังอย่างนี้ก็แบ่งเป็นถัง
เขาเรียกน้ำหมักอะไรนะครับ
น้ำหมักปลา แบ่งเป็น3 ส่วน
ส่วนข้างล่าง
อัน ล่างนะคือ เราจะทำก่อนนะคือให้มันตูข้างล่างเลยคือปลา คลุกด้วยกากน้ำตาลหรือโมลาด
คลุกกากน้ำตาล
ให้มันคลุกคลิกกันนะให้มันท่วมปลานั่นแหละถ้าปลาได้หนึ่งส่วนนะ
ต้องใส่น้ำไหมหรือมันมีอยู่แล้ว
ไม่ต้องใส่ มันเป็นคลุกคลิกกันมันจะเป็นแบบ
ปลา มันมี
มันก็จะเป็นเหมือนกับ
ข้าวมีน้ำอยู่แล้วเนาะ
มันมีน้ำมีอะไรแล้วก็
ส่วนที่สองสับปะรด
อันนี้ไม่ใช่ในนั้นอ่ะ ในนั้นแหละก็คือสับปะรดประมาณสัก5สัก
อ๋อ
อ๋อสับปะรดใส่ตรงขลุกขลิกเลย
ห้าหัว
ไม่ใช่
ไม่ได้สัก5
5 โล
กิโลหนึ่งถุงอะนะมันเป็นถุงอะ
ครับครับ
ถุง10 โลไม่รู้
ครับครับ
ที่เป็นขายถุงอะไปซื้อแบบ
ครับสับปะรด
ไอ้ที่มันทำ
สับปะรดไอ้ประจวบนั่นเหรอ
สับปะรดอะไรก็ได้เป็นสับปะรดก็แล้วกัน
อ่า ครับ
แล้วก็
ส่วนที่สอง
เอามาสับแล้วก็ไอ้ลำอ่อน5 กิโล
ตัวล่างสุดนะ ลำอ่อน
ลำอ่อนสัก5 กิโล
ครับ
ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากัน
ส่วนที่สองอ่ะ
ให้แค่นั้นแหละส่วนในสองแค่นี้แหละ คลุกให้เข้ากัน
คลุกเคล้า
ให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้2 เดือน
หมักทิ้ง2 เดือน
2 เดือน พอครบ2 เดือนเราก็เอา ครบ2 เดือน
ครับ
เอากากเอาน้ำผสมกับกากน้ำตาล น้ำ10 ลิตรกากน้ำตาล1 ลิตรนะ
หมายถึงส่วนที่สอง
ที่จะเทเข้าไปเนี่ย
หมายถึงส่วนที่สองกา
ครับผม หมายถึงว่าที่จะ
เนี่ย
พอเราทำ2 เดือนได้ไหม
ครับ
แล้วก็เอาน้ำผสมกากน้ำตาลน้ำ10 ลิตร น้ำ10 ลิตรกากน้ำตาล1 ลิตร
ส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้
แล้วก็ค่อยเทเข้าไปเทใส่เข้าไปทั้งหมดนะ แล้วก็คนทั้งหมดเลย
อ๋อ
ตัวนี้หมักไว้ 2 เดือน
หมักทิ้ง 2 เดือน
จบแล้ว
จบแล้ว
ตัวนี้คือน้ำที่เราจะ
ทีนี้ก็ทำตะวงเล็บตรงนี้ก็ได้ฟืด ครบ2 เดือน ใหญ่เลยครบ2 เดือน ให้เอาน้ำผสมกากน้ำตาล น้ำ10 ลิตรผสมกากน้ำตาล1 ลิตร
น้ำ10 ลิตร
อ้าวข้างล่างมีกากน้ำตาลมาแล้ว เติมเข้าไปอีก
อันนี้คือเติมแบบมันหมักไปแล้วเนี่ยจะเติมหัวเชื้อมันขยายเต็ม
บวก
อ๋อ
กากน้ำตาล กี่ลิตรครับ
กากน้ำตาล1 ลิตรนะสัดส่วนนะ
ครับ
แต่ตรงนี้อาจจะมากกว่า10 ลิตรนะกว่าจะ แล้วผสมแล้วก็เทให้มันเหลือแค่ฝ่ามือจะเต็มถัง
อืม
ทำงี้ก็ได้เหลือ1 ฝ่ามือจะเต็มถังนะ
ขอให้ฟองมันอะไร
ให้มีช่องอากาศ
ให้เกิดช่องอากาศเพื่อให้มันหายใจ
ประมาณ1 ฝ่ามือ
เพื่อให้หายใจ
นี่เราก็สมอันนี้แหละประมาณสงไอ้เนี่ยให้มันเท
ลอง เวลาปิดแล้วต้องเปิดเปิดปิดปิดเปิดปิดหรือเปล่า
ไม่ ต้องเลย
ฝา
ก็ไม่ปิดฝาไว้เฉยก็ฝาทับไว้เฉยไม่ต้อง
เปิดไปเลย อ๋อ
1ปี 2 ปีแล้วแต่
อัดแน่น ก็ไปได้เรื่อยๆหรือใช้ได้ไปเรื่อยๆเลยยิ่งนานก็ยิ่งไม่มีปัญหาเพราะ
ถ้าจะใช้เร็วเนี่ย นานสุดเท่าไหร่
ปีหนึ่งขอได้สักปีหนึ่งมันจะได้ธาตุอาหารที่ครบ
อ๋อปีนึง อ๋อ1 ปีกาเป็นพื้นฐาน
ก็ใส่หมายถึงว่าส่วนสัดส่วนนี่คือสัดส่วนนะน้ำ10 ลิตร
ครับครับครับน้ำ10 ลิตรกับน้ำตาล1 ลิตร
มันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ ถ้า30 ลิตรก็ใส่ไปเลย
ครับ
ก็บวกเพิ่มเข้าไป
ครับถ้าน้ำ10 ลิตรกับน้ำตาล1ลิตรถ้าน้ำสัก30 ลิตรก็กากน้ำตาลประมาณ3 ลิตร
วิธีทำน้ำหมักปลา
ผสมเนี่ยเอันนี้ผสมเสร็จพอผสมเข้าไปเหลือ1ฝ่ามือจะเตรียมถังเนี่ย
ครับ
แล้วก็เติมไอ้นี่ไปอีกสัก5 กิโลละมอน ตัวเนี้ยเป็นตัวกระตุ้นให้หัวเชื้อมันตื่นขึ้นมาใหม่ถ้ามันหมักแล้วทีนี้มันก็ หมักทิ้งไว้เลยอย่างต่ำ1 ปี หาทำที่เก็บไว้
ในโลก
ใต้ร่มแล้วก็เป็นปีไปเลยเขียนไว้หน่อยก่อนทำครั้งแรกก็เขียนไว้หน่อย
ครับครับ
จะได้จำได้
ไปอีก1 ปี
อย่างต่ำนะ2 ปี3 ปีก็ได้ มันก็จะได้น้ำเชื้ออย่างที่ผมมาให้นะ
อ๋อแล้วก็เวลาจะใช้ก็เอามากระตุ้น
หลักการประมาณนี้
มีที่ดินแปลงน้อย ก็คอยเฮ็ดคอยงม เฮ็ดเกษตรสวนผสม อยากกินหยังก็ปลูกเอา เฮ็ดบ้านไว้หลับนอน โคกดอนเฮ็ดสวนเฮา ที่นาเฮาปลูกข้าว น้องนางได้เลี้ยงปลา ของสุยางบ่สีดยา หน้าบ้านข่อยเป็นอินทรีย์ บ่ใช้สารเคมี กินดีอีหลีตัว ดินนากะบ่แก่น แม่นปลูกแตงปลูกถั่ว มาเฮ็ดคือกันทั่ว ไม่กลัวหรอกความจน